หญิงวัย หกสิบ ปี กว่าจะตรวจรู้ว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย ใช้เวลาถึง เก้า เดือน หมอชี้ รู้ตัวช้าเพราะสีโถส้วม เว็บไซต์ เอช เค ศูนย์ หนึ่ง รายงานว่า แพทย์ชาวไต้หวัน ได้เปิดเผยถึงเคสของหญิงวัย หกสิบ ปีรายหนึ่ง เธอปวดหัวเวียนศีรษะมานานกว่า เก้า เดือน กว่าจะรู้ว่าเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย ก็หลังแพทย์ตรวจพบสาเหตุจากสีของอุจจาระ นายแพทย์หวังเว่ยตี้ แพทย์เฉพาะทางด้านระบบตับและลำไส้ของไต้หวัน ได้แบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ป่วยหญิงวัย หกสิบ ปีรายหนึ่ง ซึ่งมาปรึกษาแพทย์ เนื่องจากมักรู้สึกเวียนศีรษะและหน้ามืด หลังจากลุกขึ้นยืน ผลการตรวจเลือดพบว่าระดับฮีโมโกลบินของเธออยู่ที่ประมาณ หก ซึ่งค่าปกติคือ สิบสอง เนื่องจากเธอหมดประจำเดือนแล้ว และยืนยันว่าไม่มีอาการถ่ายอุจจาระเป็นเลือด แพทย์จึงสันนิษฐานว่าเป็นภาวะโลหิตจาง จากการขาดธาตุเหล็ก และจ่ายยาบำรุงธาตุเหล็กให้เธอรับประทาน หลังจากรักษาด้วยยาบำรุงธาตุเหล็กเป็นเวลา สาม เดือน อาการเวียนศีรษะของหญิงคนนี้ก็ยังไม่ดีขึ้น และระดับฮีโมโกลบินยังคงอยู่ที่ประมาณ หก แต่เธอยังคงยืนยันว่าทุกอย่างปกติดี แพทย์จึงจำเป็นต้องจ่ายยาบำรุงธาตุเหล็กให้ต่ออีก สาม เดือน แต่ผ่านไป สาม เดือน หญิงคนนี้ก็ยังคงมีอาการเวียนศีรษะอีกครั้ง แม้ว่าแพทย์จะเคยแนะนำให้เธอเข้ารับการตรวจเพิ่มเติม ที่แผนกทางเดินอาหาร แต่เธอก็ยังปฏิเสธ จนกระทั่ง สาม เดือนต่อมา เธอเกิดหมดสติที่บ้าน ทำให้ครอบครัวตกใจรีบพาเธอไปที่ห้องฉุกเฉินทันที หลังจากที่หญิงรายนี้เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ในที่สุด เธอก็ยอมเข้ารับการตรวจ ด้วยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่และกระเพาะอาหาร และได้ยอมรับกับแพทย์ว่า เนื่องจากห้องน้ำที่บ้านของเธอใช้โถส้วมสีแดง ทำให้เธอไม่รู้เลยว่าตนเองมีอาการถ่ายอุจจาระเป็นเลือด จนกระทั่งต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ผลการตรวจพบว่าลำไส้ของเธอเต็มไปด้วยเนื้องอก จนเหลือพื้นที่ว่างขนาดเท่าหัวแม่มือเท่านั้น และเซลล์มะเร็งก็ได้ลุกลามไปยังตับแล้ว แพทย์จึงวินิจฉัยว่าเธอเป็นมะเร็งลำไส้ระยะสุดท้าย นายแพทย์หวังเว่ยตี้ กล่าวเสริมว่า ภาวะโลหิตจางเป็นหนึ่งในอาการที่พบบ่อยของมะเร็งลำไส้ใหญ่ แต่ถ้าโลหิตจางเกิดจากการมีเลือดออกที่ผิวเนื้องอก มักบ่งบอกว่ามะเร็งอยู่ในระยะที่สามแล้ว เขายังชี้ให้เห็นอีกว่า หากหญิงรายนี้ใช้โถส้วมสีขาวที่บ้าน บางทีเธออาจสังเกตเห็นอาการถ่ายอุจจาระเป็นเลือดได้เร็วขึ้น และอาจสามารถตรวจพบปัญหาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ปรึกษาโรคมะเร็งฟรี โทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง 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 หก เก้า หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า เก้า แปด